สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ช่องน้องเกสรทุกท่านค่ะ น้องเกสรสวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะแม่ๆ น้องเกสรเลิกงานถึงที่พักแล้วนะคะ น้องถึงที่พักแล้ว น้องเกสรสวัสดีค่ะ อันนี้ก็มีพี่ๆอยู่รอบๆนอนใกล้ๆกันเลยค่ะแม่ๆพี่ๆอยู่รอบๆนอนใกล้กันเลยค่ะแม่ๆจ๋า นี่คือพ่อควานของแม่ทองคำแม่บุษบานะคะ แม่บุษบาของน้องไดมอนด์เนาะ ขอขอบคุณ FC น้องไดมอนด์ที่มอบคะแนนให้พ่อควาน และน้องเกสร 300 คะแนนนะคะ อันนี้คือผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ และสับปะรดด้วยค่ะ และขอขอบคุณไปทางแม่ควานพ่อควานของแม่ทองคำแม่บุษบานะคะ แม่ของน้องไดมอนด์เนาะ ขอบคุณคุณแม่แอฟกับคุณหมูสิงห์ที่มอบคะแนนให้พ่อควานกับน้องเกสร 1,000 คะแนนและสับปะรดด้วยค่ะ และขอขอบคุณไปทางพ่อควานพังทองคำและพังบุษบาที่แบ่งปันอาหารการกินให้กับพ่อควานและน้องเกสรด้วยนะคะ และขอขอบคุณไปทางพ่อควานแม่ควานของน้องกล้วยหอมด้วยนะคะ ที่แบ่งปันกันนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานทีมช้างทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่รักและเอ็นดูกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ FC นะคะที่มี เมตตากรุณา ต่อชาวช้างนะคะ ขอให้ FC ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ ได้รับบุญกุศลร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะแม่ๆจ๋าขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ และขอขอบคุณไปทางพ่อควานแม่ควาน ชาวช้าง ทุกท่านด้วยนะคะ ที่มีน้ำใจต่อกันและกันนะคะ แล้วก็ แบ่งอาหารการกินนะคะ ให้กับพ่อควานน้องเกสรขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆเจอกันคลิปต่อไปนะคะ หนูจะลงคลิปให้แม่ๆชม เรื่อยๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องน้องเกสรด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆของน้องเกสรด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเกสรและพ่อควานด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ๆจ๋าขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะแม่ๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ